สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พีชอยู่ที่ประเพณีปอยส่างลองนั่นเองค่ะ ที่วัดกู่เต้านะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็จะมีปี้น้องไตเฮาหลายก้อตี้มาร่วมประเพณี ประเพณีของคนไตเฮาก็คือปอยส่างลอง จะมีในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ที่นี่ก็จัดกันแบบยิ่งใหญ่เลย เขาจัดมาทั้งหมด 3 วัน วันนี้เป็นวันที่ 3 ก็นี้มีน้ำแจกด้วย มีของหวาน มีน้ำแจกนะคะ แบบให้ได้กินแบบว่าชื่นใจ เย็นชื่นใจ แต่ละซุ้มละซุ้มก็จะมีเป็นซุ้มของส่างลองนะคะ ส่างลองก็แต่งตัวแบบงดงามมากตามประเพณีนะคะ ตามประเพณีของคนไตก็จะมีกั๋นแห่ประเพณีเหมือนไหนเลยอ๋อ เดี๋ยวเราจะไปร่วมขบวนกับเขากันในวันนี้ เขาจะมีเลขของเขา 38 37 36 37 38 อย่างเงี้ยเนาะ แต่ละซุ้มแต่ละตี้ก็จะมีซุ้มของใผของมัน ส่างลองก็จะแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ ก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องคล้ายๆ กับเทวดาประมาณนี้เลย ขบวนกำลังมา เขาจะแห่กันรอบวัดสามรอบเนาะ นี่สนุกสนานแบบนี้เลย 1 ปีมีแค่หนึ่งครั้ง ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าการบวชลูกแก้วนั่นเองค่ะ แต่เสียดายที่ไม่ได้เอาชุดไทยใหญ่มา จริงๆ ต้องใส่ชุดไทยใหญ่ถึงจะสวยนะเนี่ย แต่ก็ซิ่นก็ไทยใหญ่อยู่ นี่นะคะ ก็จะมีคนเสิร์ฟน้ำรอแบบนี้เลย ระหว่างที่ขบวนแห่มาก็ญาติพี่น้องนะคะ ที่มาฟ้อนมารำมาเต้นกันก็จะแบบนี่เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถแบบจิบน้ำได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปร่วมขบวนกับเขากันดีกว่า ดูซิว่าจะสนุกสนานแป่วโทนมอกหือออค่ะ ไม่เอาค่ะ กินหลายแก้วแล้ว
แล้วครับ แล้ว มาก่อน เดี๋ยวแถมราคา หน้าพุ่นไป
ประกาศเจ้าของรถเนาะ
มาแล้ว มา
ယႃႇမႃးႁႆႈဢႃႈ ယႃႇပေယဵၼ်ၵႂႃႇလႄႈမႃး။ မႃးႁႆႈလီလီၵႃႈ ယႃႇၶိုၼ်း
ပႆၵႂႃႇၵိၼ် ၵိၼ်ၼႃႈၶွင်
ဢဝ်တႅမ်ႈတႅမ်ႈ ဢဝ်တႅမ်ႈတႅမ်ႈ ယုၵ်ႉမိုဝ်းၶိုၼ်ႈသုင်သုင်။
ဢဝ်တူဝ်ၼႃႈၶႃႈ။
ယွၼ်းမိုဝ်းႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈလဝ်း ပီႈၼွင်ႉမႄႈသၢင်ႇ ၸုမ်းမႃးဢိတ်းၼႃႇၶႃႈလူး။ ယုၵ်ႉ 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 ယုၵ်ႉ။
สวย
ၵႂႃႇသူပ်းတၢင်းၼႃႈၶႃႈ။ သူပ်းလွႆးလွႆး။
นี่ก็จะมีของพี่น้องชาวไทยใหญ่ขายเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ พี่ๆ ก็จะเป็นอาหารไทยใหญ่นะคะ โอ้โห เยอะมาก ของกินเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็ด้านนี้ก็มีอาหารไทยใหญ่ เขาก็จะแห่ขบวนแบบรอบเจดีย์แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าที่เขามาขายกันในวัดค่ะ ก็จะเป็นชุดของพี่น้องชาวไทยใหญ่
ပေႃႈလဵင်ႉမၢဝ်ႇသိူဝ်ႈၶၢဝ် ႁုၼ်ႇပၼ်သဵင်
ไทยใหญ่ สวย บริเวณวัดนะคะ ด้านในเลยก็จะเป็นซุ้มของส่างลอง จะมีแต่ละซุ้มนะคะ ก็จะมีส่างลองแต่ละองค์อยู่ตรงนั้น แล้วก็เข้ามาร่วมขบวนแห่ด้วยค่ะ สนุกสนานมาก แล้วก็เจอ FC เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนก็จำได้ก็ดีใจมากเลยค่ะ นี่เขาก็แห่ไปเรื่อยๆ นะคะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งกินกับข้าว กับข้าวไทยใหญ่คืออะไรที่อร่อยที่สุด นี่ก็มีรองเท้าค่ะ มีชุดนะคะ ชุดเขาสวยๆ นั่นเลย แล้วก็มีกุ๊บไต กุ๊บไตก็คือหมวกไทยใหญ่นี่ แล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋าสวยมาก นี่นะคะ กระเป๋าสวยมากเลยอะ มีร้านเยอะมาก เขียวสีส้ม เหมือนแบบเจ้านาง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะ ก็จะมีของขายเยอะมากเลย เป็นของไทยใหญ่ค่ะ เป็นข้าวเส้นข้าวซอย ข้าวเส้นข้าวซอยไทยใหญ่ นางไทยใหญ่ แล้วก็เขาใส่ชุดไทยใหญ่กันเยอะแยะเลยนะคะ นี่ แล้วก็มี
ถ่ายรูปไหม
นะคะ ขบวนแห่มาแล้ว สวยมาก เป็นยาไต แม่เฒ่าขายยาหังอ้อ
ၼႆႉပဵၼ်ယႃႈၽိတ်းလိူတ်ႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉယႃႈၽိတ်းလိူတ်ႈ ၼႆႉယႃႈႁူဝ်ၸႂ်သၼ်ႇၸႂ်ဝႆ
ဢေႃႈ ၸႂ်ၼိမ် ၸႂ်သၼ်ႇၸႂ်ဝႆ။
ဢေႃႈ ၼႆႉယႃႈၵႄႈ ၼႆႉယႃႈလိူတ်ႈတၢင်ၶဵမ်။
ဢေႃႈ
လီၼႆႉ บำรุงเลือด
เป็นยาไทยใหญ่นะ